ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการถอนนะครับสำหรับแอป snack news นะหลังจากที่เมื่อเช้านะทุกคนผมทำคลิปไปนะทุกคนสอนเพื่อนทำการหาเงินไปนะครับสำหรับแอป
Okay.
snack news นะก็วันนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการถอนละกันนะครับว่ามันจะถอนได้หรือไม่นะครับในแอป snack news นะสำหรับคนที่ อยากเล่นนะครับหรือยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับใต้ล่างคลิปนะเผื่อคนที่อยากเล่นนะตรงนี้นะครับในกิจกรรมของ snack news ตรงนี้นะครับเป็นแอปหาเงินนะทุกคนเป็นแอปหาเงินตอนนี้นะครับผมมีอยู่สองร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาถอนให้เพื่อนดูละกันนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีเล่นกันก่อนนะเผื่อคนที่อยากเล่นนะในกิจกรรมนี้นะในเกมนี้นะโอเคนะครับก็เป็นการดูอ่านข่าวนะทุกคนอ่านข่าวแบบนี้เลยนะครับเราก็ทำการกดดูข่าวไปนะครับ ก็ทำให้ลูก วงกลมตรงนี้เต็มนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการกดรับนะครับนี่นะครับเราก็ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่คะแนนมานะ เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นดูนะสักพักนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาถอนให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนนี่นะ ก็เราเล่นไปสัก สองสาม ตานะทุกคน สองสาม ตานะครับก็ถือว่าไวนะทุกคนถือว่าไวอยู่นะเราก็ทำการกดคลิกรับแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ละกันนะครับตัวนี้ละกันนะนี่นะครับเราก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับเลื่อนไปเลื่อนมานะ ค่อยๆเลื่อนนะทุกคนค่อยๆเลื่อนไม่ต้องรีบนะครับ นี่นะครับก็เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้เลยนะครับ ก็กดรับนะทุกคนกดรับแบบนี้เลยนะครับเราก็ได้สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับเดี๋ยวเอาตัวไหนดีนะทุกคนเอาตัวนี้ละกันนะครับเอาตัวนี้ละกันนะครับ นี่นะครับเลื่อนแบบนี้เลยนะครับค่อยๆเลื่อนนะทุกคนค่อยๆเลื่อนนะครับ รอประมาณสักสามสิบวินะครับทุกคนสามสิบวินะครับ ค่อยๆรอนะทุกคนหรือถ้าใครมีแอปช่วยทำการเลื่อนไปเลื่อนมาก็บอกกันด้วยนะทุกคนเผื่อคนที่ใช้เทคนิคนี้นะ โอเคนะครับเราได้สี่ร้อยแปด สี่ร้อยห้าสิบแปดนะทุกคนสี่ร้อยห้าสิบแปดนะเอาอีกครั้งสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนครั้งสุดท้ายนะครับ เลื่อนแบบนี้เลยนะครับเลื่อนไปเลื่อนมานะ ผมคิดว่าแอปนี้นะครับหลังจากอัปอัปเดตมานะทุกคนผมคิดว่าน่าจะถอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการถอนแล้วกันนะครับเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะผมก็จะมาถอนดูกันว่ามันจะได้ไหมนะ โอเคนะครับเดี๋ยว รอมาสักสิบวินะทุกคนสิบวินะครับ โอเคนะครับเราก็ทำการกดรับไปเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการกดออกนะครับทุกคนกดออกนะครับ นะครับเพื่อใช้ในการแลกเป็นเหรียญนะสำหรับคนที่โหลดมาใหม่ๆนะครับ หรือใครที่ยังเปิดเล่นใหม่ๆนะทุกคนเพื่อนๆก็สามารถถอนได้ที่สิบบาทนะครับขั้นต่ำนะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูนะครับก็ใต้ล่างคลิปเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาถอนดูเลยนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่นะครับก็ทำการกดเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับก็เหมือนถอนกับ ดองเปานะทุกคนไม่ใช่ดองเปาดิเป็น Go Daily นะทุกคนเป็นเกม Go Daily นะครับก็ถอนเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการกดถอนนะแต่ Go Daily นะครับมันมีโฆษณานะแต่ของผมนะครับก็ไม่มีโฆษณานะครับก็ทำการกดถอนไปเลยนะครับกดยืนยันการแลกรับนะครับหรือถ้าใครถอนใหม่ๆนะครับเพื่อนๆมันจะมี ให้เรานะครับทำการกรอกเบอร์นะครับเพื่อล็อกอินกับเบอร์ wallet นะครับย้ำเป็นเบอร์ wallet นะเพื่อนๆต้องยืนยันเข้าไปเพื่อล็อกอินนะก็ทำการกดยืนยันการแลกไปเลยนะครับนี่นะครับกดยืนยันไปเลยนะแบบนี้นะครับก็จะเขียนบอกว่าโปรดยืนยันข้อมูล ต่อไปนี้นะครับก็ทำการดูนะครับว่าเบอร์มือถือของเพื่อนทำการใส่ถูกหรือไม่นะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดยืนยันไปนะครับนี่นะครับก็ทำการกดยืนยันไปเลยนะ นี่นะครับก็จะเขียนบอกว่าการแลกรับรางวัลสำเร็จนะทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวผมจะรีเซ็ตออกเผื่อเงินมันเข้าไวนะทุกคน นี่นะครับเราก็ทำการกด ตรงนี้นะครับก็ทำการกดออกนะทุกคนกดออกนะครับ ตอนนี้นะครับผมเหลือเงินอยู่ห้าสิบสี่บาทนะทุกคนจุดหกสตางค์นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามันจะเข้าไหมนะครับรอประมาณสักห้านาทีแล้วกันนะครับว่ามันจะได้หรือไม่นะครับนี่นะก็ถ้าใครอยากชวนเพื่อนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับนี่นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะนี่นะครับลองชวนเพื่อนดูนะครับถ้าใครยังไม่เคยชวนนะครับ ก็ลองชวนดูได้นะเผื่อคนที่อยากรู้นะครับว่าชวนเพื่อนแล้วมันได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับถ้าใครอยากหมุนนะครับนี่นะครับเป็นวงล้อนะครับก็สามารถทำการหมุนได้นะครับนี่นะครับชวนเพื่อน มารับฟรีนะครับนี่นะครับก็ทำการกดหมุนนะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองร้อยบาทนะทุกคนถือว่าเข้าไวมากๆเลยนะครับสำหรับ แอป Snack News นะทุกคนก็ถือว่า ผ่านนะทุกคนถือว่าผ่านนะถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมก็ทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับนี่นะครับก็เวลา สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด นาทีนะครับนี่นะก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเออก็ถือว่า หลังจากการอัปเดตครั้งนั้นนะทุกคนไม่ใช่ครั้งนั้นครั้งนี้ดีทุกคนครั้งนี้นะครับก็ถือว่า ถอนได้นะครับสำหรับคนที่เม้นต์นะครับ บอกว่าบอกว่าผมอ่านอยู่นะทุกคนบอกว่าผมโหลดแล้วนะทุกคนโหลดแล้วเข้าไปแล้วนะครับ มันเด้งออกนะครับ ตรงนี้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่งครับ ที่เล่นเกมไม่ใช่เล่นเกมหรือเล่นแอป snack news นะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะครับ นี่นะครับ ก็สอบถามกันมาเยอะนะครับว่า มันถอนยังไงนะครับ มันเล่นยังไงนะ เผื่อคนที่อยากรู้นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะแจกในช่องสำรองนะครับ ช่องสำรองนะ ถ้าใครอยากรู้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เอ่อยังไงยังไงดีทุกคน ทิ้งลิงก์แล้วกันนะทุกคน ทิ้งลิงก์ที่ ใต้คอมเมนต์นะทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการ ทำคลิปแจกนะครับเผื่อคนที่อยากรับเป็น wallet นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแจกเพื่อนๆนะครับ ในช่องสำรองนะ ก็ถ้าใครอยากติดตามไว้นะครับ เพราะมันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆตลอดเวลานะถ้าเพื่อนๆกดติดตามของผมไว้นะ ในช่องแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้นะ เออนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ที่อยากหาเงินนะครับ เข้ากระเป๋า wallet นะครับ ก็มาทางนี้เลยนะครับ เป็นแอป snack news นะครับ ถือว่าเข้าไวมากๆเลยนะครับสำหรับแอปนี้นะ สำหรับแอป snack news ตรงนี้นะ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะทุกคนก็ผ่านเวลาล่วงเลยมานานแล้วนะครับ ก็ไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ ปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามหรือเข้ามาดูนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ แสดงใต้คอมเมนต์ได้นะครับ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมถ้ามีเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามตอบทุกคนละกันนะครับ บางคนผมก็ตอบไม่หมดนะ <laughs> ทุกคนตอบไม่หมดนะครับ ก็เยอะจริงๆนะครับ คนก็สอบถามกันมาเยอะแยะนะครับ ว่ามันจะหาเงินจากจากไหนนะครับ แอปไหนดีนะครับ ว่ามันหาเงินได้จริงไหมพี่นะครับสำหรับเกมพวกนี้นะครับ โอเคนะครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ